สวัสดีครับ อ้ายรันพันธุ์เมืองนะครับ มาพร้อมกับสาระดีๆ เพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ วันนี้ธนาคารกสิกรได้มีการเตือนพี่น้องประชาชนรวมถึงการรณรงค์ต่อเนื่องเกี่ยวกับแคมเปญใช้สติป้องกันสตังค์ให้ระวังมุกใหม่แก๊งมิจฉาชีพหลอกล่อลูกค้า ให้มีการโอนเงินด้วยการสแกน QR Code ผ่านทางแอปพลิเคชันของทางธนาคารต่างๆนะครับ รวมถึงมีการล้วงข้อมูลในโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟน ซึ่งก็มีการใช้ 3 กลโกง ซึ่งถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลงกลไปแล้วนะครับ อาจเงินหายเกลี้ยงแถมเป็นหนี้เพิ่มอีกด้วยนะครับ ซึ่งกลโกง 3 รูปแบบใหม่นี้ที่ทุกท่านต้องระวังกันให้มากก็คือ 1 นะครับ หลอกว่าได้รับเงินคืน โดยที่มีการส่ง QR Code ให้สแกน ซึ่งมิจฉาชีพก็จะปลอมเป็นร้านค้าติดต่อมา โดยอ้างว่าสินค้าหมด และจะคืนเงินให้ โดยให้เหยื่อมีการสแกน QR Code เพื่อรับเงินคืน หรือว่าแจ้งว่าได้รับรางวัล หรือว่าเงินช่วยเหลือ โดยให้สแกน QR Code เพื่อรับรางวัล ก็ขอแจ้งเตือนว่าโดยปกติแล้วจะไม่สามารถสแกน QR Code เพื่อรับเงินผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ ได้นะครับ มีแต่สแกน QR Code เพื่อทำการจ่ายเงินเท่านั้นนะครับ และทุกครั้งที่สแกน QR Code เพื่อจ่ายเงิน ต้องมีการสังเกตเลขที่บัญชีต้นทาง ปลายทางจำนวนเงิน ก่อนกดยืนยันการโอนเสมอนะครับ กลโกงที่ 2 รูปแบบใหม่ก็คือหลอกเหยื่อที่ต้องการใช้เงินสดด่วน ให้ใช้สินเชื่อที่มีอยู่จ่ายค่าสินค้า หรือบริการแทนไปก่อน แล้วจะจ่ายเงินคืนให้เป็นเงินสด ซึ่งมิจฉาชีพก็จะบอกให้เหยื่อใช้สินเชื่อที่มีอยู่ใช้ชำระค่าสินค้า หรือว่าบริการให้แทน โดยก็จะมีการตกลงว่าจะจ่ายคืนให้เป็นเงินสด แต่สุดท้ายแล้วเหยื่อไม่ได้ทั้งเงินคืนแถมเป็นหนี้ธนาคารด้วยนะครับ ก็ขอแจ้งเตือนว่า สินเชื่อบุคคลบางประเภทไม่สามารถนำวงเงินไปเบิกถอนเป็นเงินสดได้ ควรที่จะมีการตรวจสอบเงื่อนไขตามที่มีการตกลงไว้กับทางธนาคารโดยตรงนะครับ ข้อที่ 3 กลโกงรูปแบบใหม่ ที่มิจฉาชีพใช้หลอกก็คือให้มีการคลิกลิงก์หรือว่าติดตั้งแอปพลิเคชันแปลกๆ ด้วยการที่มิจฉาชีพได้มีการข่มขู่นะครับหลอกให้เหยื่อกลัว โดยมีการแจ้งว่าเหยื่อเข้าไปพัวพันคดี หรือว่ามีอันตรายนะครับจำเป็นต้องติดตั้งแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เพื่อใช้ตรวจสอบมีการส่งลิงก์หรือว่า QR Code หรือว่าให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน พร้อมกับมีการหลอกให้บอกรหัสหรือว่าตัวเลข จึงทำให้มิจฉาชีพเข้าถึงข้อมูลสมาร์ทโฟนได้ทั้งหมดนะครับ ก็ขอแจ้งเตือนว่าหากพี่น้องประชาชนไม่เคยติดต่อกับหน่วยงานที่คนร้ายมีการแอบอ้าง ก็ขอให้มีการตัดบทสนทนาทันทีนะครับ อย่าไว้ใจหรือว่าเชื่อคำพูดที่มีการลวงให้กระทำการใด ๆ แม้ว่าเป็นคนที่เรารู้จัก รวมถึงก็ขอให้เช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้าง เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโปรดระวังตั้งสติไม่เชื่อไม่กด ไม่โหลดแอป ไม่สแกน QR Code เพื่อรับเงิน ทุกท่านก็สามารถที่จะแจ้งเหตุได้ผ่านทาง ช่องทางแจ้งความออนไลน์นะครับที่ https://thaipoliceonline.com หรือว่าติดต่อทาง K Contact Center เบอร์โทร 028888888 ก็ต้องกราบขอบพระคุณธนาคารกสิกรมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้ระมัดระวังตัวกันไว้ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ